สวัสดีนะักเรียนชั้นมันธยมศึกษาปีที่3ทุกคนนะครับอ่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2ของการเรียนวิชาสุขศึกษานะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนเนื้อหาการสอนก็คือเนื้อหาเดิมเลยคืออาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับในช่วงม .3 นี้แต่เราจะมาต่อกันเรื่องว่าในแต่และช่วงวัยอ่าในแต่ละช่วงวัยของของเรานะครับของมนุษย์เราเนะี่ยโตมานะครับกินอะไร เข้าไปบ้านนะครับอ่าควรแต่ละวัยควรกินอาหารอย่างไรบ้างใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวครูจะทิ้งคาถามให้นักเรียนสักข้อหนึ่งเนาะอ่านักเรียนอ่าสักข้อหนึ่งครับว่านักเรียนคิดว่าบุคคลในแต่ละวัยควรบริโภคอาหารแตกต่างกันหรือไม่นะครับเพราะเหตุใดอ่า้นักเรียนรู้คําตอบนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับเผื่อคนที่นะครับตั้งใจตั้งใจฟังครูเนาะอาจไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเรื่องที่สไลด์แรกกันอ่สาสไลด์ที่1นนะครับอ่าการกำหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยเนาะเดี๋ยวเรามาดูนิยามของคำว,ว่าอาหารก่อนนะครับอาหารเป็นสิ่งจำเป็นที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตและการทำงานของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเราการได้รับสารอาหารตามความต้องการของร่างกายในแต่ละช่วงวัยนั้น จะส่งผลให้ร่างกายจเจริญเติบโต,ต,ตและพัฒนาการตามที่วัยเหมาะสมการกําหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยมีดังนี้ะนะครับในในสไลด์มีทั้งหมด6ช่วงวัยของมนุษย์เราใช่ไหมครับอ่าเรามาดูช่วงวัยแรกอาหารสําหรับวัยทารกแรกเกิดถึง2ปีใช่ไหมครับหลังจากนั้นพอเราพ้น2ปีไปเราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยอะไร ก่อนเรียนนะครับวัยก่อนเรียนก็คืออะไรครับอนุบาลถูกไหมอพอพ้น6ปีปุ๊บย่างเข้าปีที่7จ็ดนักเรียนก็ต้องเรียนตามหลักสูตรแล้วใช่ไหมครับก็คืออาหารสาหรับไปเรียนก็7จ็ถึงสิปีในช่วงวัยนี้นักเรียนคิดว่าศึกษาอยู่ชั้นไหนในช่วงวัยเจ็ดถึงสิบสอปีนะครับจะศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษานั่นเองพอเรียนก้าวพ้น 12ปีก็คือย่างสู่วัยรุ่นนะครับช่วงชีวิตวัยรุ่นช่วงชีวิตวัยรุ่นก็มีตั้งแต่อายุสิบสาถึงสิ้าปีช่วงนี้ก็เรียนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปีที่6กนะครับอตอนนี้นักเรียนมสามก็มาครึ่งทางของวัยรุ่นแล้วนะครับอพอเรียนพ้นช่วง19เปีไปปุ๊บนักเรียนก็เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ใช่ไหมไวัยผู้ใหญ่ก็ตั้งแต่อายุยี่สิจนถึงห้าสิบเก้าปีช่วงวันนี้เป็นช่วงที่ยาวนานนะครับแต่ก็เป็นช่วงที่ปัด ผัดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันใช่ไหมครับจากวัยรุ่นปุ๊บเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ใช่ไหมว่าผู้ใหญ่ก็นักเรียนก็ต้องเรียนอยู่ใช่ไหมครับเร,เรียนจบมหาวิทยาลัยปุ๊บก,ก็ไปไป,ออไประกอบอาชีพถูกไหมประกอบอาชีพพออายุ30มสิบกว่า,ก,วา,ก,วาก็เริ่มสร้างฐานะสร้างครอบครัวใช่ไหมครับสี่สิบมีลูกมีเต้าเห็นไหมครับช่วงชีวิตนี้ก็จะยาวนานพอต้เรียนพ้น59เปีปุ๊บ เรียนเข้าสู่ช่วงอายุที่60ขึ้นไปก็สำหรับวัยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในทั้ง6ช่วงวัยเนี่ยครับช่วงอายุช่วง6ช่วงวัยช่วงอายุนี้เราควรบริโภคอาหารแบบไหนบนะ้างให้เพื่อเพื่อให้เหมาะสมนะครับอ่าเรามาดูช่วงวัยแรกก่อนอาหารสำหรับวัยทารกแรกเกิดถึง2ปี เป็นวัยที่จเจริญเติบโตทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาอย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอมีพัฒนาการที่สมวัยได้ในช่วง6เดือนแรกทารกควรได้รับนมแม่เพียงพออย่างเดียวเป็นอาหารที่ดีที่สุดของทารกน้ำนมแม่ถือว่าเป็นอาหารที่สะอาดและมีสารอาหารครบถ้วนทั้งโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุนะครับน้ำนมแม่เนี่ยนอกจากจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วการดื่มนมยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ให้กับทารกและแม่ด้วยและช่วยพัฒนาการในการเจริญเติบโตเป็นไปอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับอ่ะปัจจุบันนี้นอกเหนือจากนมแม่แล้วมีนมอะไรอีกครับนักเรียนอ่าก็มีนมอะไรนมผงใช่ไหมสำหรับทารกใช่ไหมครับก็มีหลายยี่ห้อเลยใช่ไหมอ่าแต่สมัยก่อนสมัยก่อนประเทศไทยเราเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ยากจนถูกไหมครับอ่าคนไหนที่เด็กคนไหนที่เกิดมาอยู่ในฐาน,นะครอบครัวที่ยากจนอ่ ซ้ำร้ายกันนั้นคือแม่ไม่สามารถที่จะขับนมรีดนมออกมาให้ลูกกินได้ฉะนั้นก็ทางเดียวที่จะให้ลูกอยู่รอดรู้ไหมเขาทำรู้ไหมวิธีการทางเขาทำยังไงครับถ้าเป็นคนอีสานบ้านนอกเขาเขา,เขาจะเอาน้ําซาวข้าหรือข้าวหุงข้าวนะครับกรองให้เด็กทารกกินนะครับก็อีกอย่างหนึ่งคือเอานมค้นหวานนักเรียนนมค้นหวานเนี่ยเอาผสมน้ําอุ่นนะครับน้ำร้อนแล้วก็ขย่าให้ลูกกินนั่นเองเนาะนี่ก็มีวิธีหนึ่งที่ถามว่ามัน มันดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกครับแต่ว่าในเมื่อเขาไม่มีทางเลือกใช่ไหมมันคือทางเดียวที่จะให้เด็กคนนั้นอยู่รอดแล้วตบบโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็มันก็คือทางที่เขาต้องทํานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อการกําหนดและการอาหารที่เหมาะสมสําหรับัยทารลกแรกเกิดถึงสองปีในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยแลยการอาหารก็คือนมแม่อย่างเดียวเลยใช่ไหมเด็กต้องไม่ไม่ควรบริโภคอะไรเลยนอกจากนมแม่เพราะว่าหนึ่งอะไรครับ ระบบภายในยังไม่ทํางานยังไม่เต็มที่ถูกไหมเด็กยังไม่มีฟันที่จะเคี้ยวอาหารได้อาหารอ,าอดัดติดคอนะครับเกิดอ,อันตรายต่อเด็กได้ใช่ไหมครับพอพ้น6เดือนปุ๊บเข้าสู่เดือนที่7นมแม่ด้วยนะครับแล้วก็ผสมกับอาจจะมีเมนูเข้ามาก็คือข้าวเชาว้าอาจจะเป็นข้าวสี่ช้อนนี่ข้าวนี่ก็ต้องบดละเอียดถูกไหมให้นักเรียนบทให้ละเอียดนะครับแล้วก็มีไข่ต้มหนึ่งฟองฟักทองหนึ่งช้อนนะครับ ทุกอย่างนี้ต้องบทเรียนมันเลยเนาะแล้วก็มละกสู่2ชิ้นประมาณนั้นนะครับเห็นไหมทังเรียนเห็นไหมเด็กทารก6 7เดเดือนแรกเนี่ยวคผลไมะผักแล้วใช่ไหมครับอพอพ้น7เดือนก็สู่เดือนที่8ถึงเดือนที่9ก้า,าก็จะเริ่มหย่านมแล้วนะครับคือคำว่าหย่านมก็ไม่ได้หมายถึงว่าละ,ละเลิกนมเลยก็คืออาจจะ กินในปริมาณที่น้อยลงหันไปกินข้าวมากขึ้นนะมื้อเช้าเขาบอกว่าบริโภคข้าวหช้อนนะครับถั่วเขียว4ช้อนกล้วยน้ำว้า1ผลนะครับแล้วก็มื้อกลางวันข้าว5ช้อนเนื้อปลา2ช้อนผักสุกบด2ช้อนแล้วก็มะละกอสุก3ช้อน3ชิ้นนั่นเองนะครับอ่า พอพ้นเดือนที่9เข้าสู่เดือนที่10จ,จนถึงอายุ1ปีก็มีนมแม่ด้วยแล้วก็เพิ่มมื้อก็เป็นสามือ้อมื้อเช้าก็กินข้าวหช้อนไข่ต้มหนึ่งฟองน้ำส้มคั้น1ผลนะครับกลางวันก็คือข้าวต้ม3ส่วน4ถ้วยนะครับไก่หนถึงสช้อนแล้วก็ฝรั่ง4ชิ้นใช่ไหมฝรั่ง4ชิ้นนะครับเรามาดูก่อนว่าทำไมต้องกินฝรั่งเนาะ บอกว่ากินฝรั่งเนี่ยมันช่วยอะไรเพราะฝรั่งเป็นแหล่งวิตามินซีที่สําคัญซึ่งมีปริมาณของวิตามินซีมากกว่าส้มช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแลวก็ลดโอกาสในการเป็นหวัดได้เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นสารภูมิคุ้มกันชั้นดีของร่างกายเลยใช่ไหมครับอืมอ่ะต่อไปเรามาดูมื้อเย็นมื้อเย็นเนี่ยกินข้าวต้ม3ส่วน4ถ้วยใช่ไหมฟักทองสองช้อนแล้วก็มะละกอสุก4ชิ้นอ่า หลังจากพ้นหนึ่งปีเข้าสู่ปีที่สองก็มีนมแม่ด้วยใช่ไหมครับอ่าบริโภคนมแม่อาหารเช้าก็เป็นข้าวสวยเห็นไหมครับพอเด็กเริ่มพูดได้เดินได้ทําอะไรเองได้มากขึ้นนะครับก็จะเปลี่ยนจากข้าวที่บดละเอียดกิน,กนง่ายๆก็เริ่มเข้าสู่การกินข้าวที่เป็นเม็ดเหมือนอย,อย่างพวกเราแล้วใช่ไหมเป็นข้าวสวยครึ่งถ้วยนั่นเองแกงจืดเต้าหู้ น้ำส้มั้น2ผลนะครับถัดมาเมื่อกลาง,งวันมื่อกลางวันีกินข้าวสวยครึ่งถ้วยเช่นเดิมเพิ่มหมูทอดสองชิ้นสองช้อนขึ้นมาแล้วก็กล้วยน้ําว้าหนึ่งผลเอาเรามาดูว่าเหตุผลว่าทำไมถึงต้องกินหมูทอดนะครับหมูทอดไม่ควรทอดหมูให้ไหม้ดำเพราะอาจก่อให้เกิดสารที่ไม่ดีต่อสุขภาพได้ควรเลือกวิธีการอื่นในการประกอบอาหารเช่นอบนึ่งต้มเป็นต้นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการทอดและ สามารถรับประทานได้อย่างง่ายเพราะว่าอาหารทอดเนี่ยมันมีโอกาสที่เด็กจะเป็นอะไรครับโรคเบาหวานถูกไหมโรคอว้วนใช่ไหมถ้าถ้าไม่เนี่ยอาหารเช่นเรียนกินชอบคนที่ชอบกินอของอย่างไม้ของทอดไม่ดมดำๆเนี่ยเพราะมีโอกาสเกิดเสี่ยงต่อโรคมะเร็งนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูต่อบ้านทาไมต้องกินน้ํากล้วยน้ำวา้าอ่ะกล้วยน้ําว้าช่วยในการย่อยและการทํางานของระบบประสาทให้มีประสิทธิภาพช่วยให้การตอบสนองของทารกเป็นไปอย่าง ปกติดีนั่นเองนะครับอ่ะมื้อเย็นมื้อเย็นนี่เด็ก2ปีจะบริโภคโจ๊กครึ่งถ้วยอ่ะสลับกับข้าวสวยนะครับผักสุกโบท2ช้อนแล้วก็มะละกอสุก4ชิ้นนั่นเองเนาะอ่ะต่อไป อาหารสําหรับวัยก่อนเรียนก็นนคือหลังจากพ้นที่หลังจากผ่านพ้นวัยทารกแล้วก็คือเข้าสู่ช่วงวัย3-6ถึงปีนะครับช่วงวัยก่อนเรียนเป็นช่วงที่เด็กกาลังเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่ค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับวัยทารกอาหารสําหรับเด็กวัยก่อนเรียนคนได้รับแบ่งออกเป็นสองช่วง2ช่วงอายุก็คือช่วงอายุเด็กก่อนัยเรียนระยะแรกอายุ3ปีเด็กในช่วงนี้ควรได้ดื่ม อะไรครับดื่มนมใช่ไหมดื่มนมผงนมสดและนมถั่วเหลืองทําให้เด็กดื่มจนเป็นนิสยัยพร้อมกับเสริมอาหารที่เน้นโปรโตีนและให้เด็กรับประทานอาหารในครบสาม,มื้อในปริมาณที่เพียงพอใช่ไหมครับอพอพน้นพอเสริมอาหารที่เน้นโปรโตีนมาดูก่อนว่าอาหารที่เน้นโปรโตีน,นเนื่องจากโปรโตีนมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตและเป็นส่วนประกอบสําคัญของกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายนั่นเองเนาะ หลังจากผ่าน3ามปีไปแล้วเข้าสู่ช่วงอายุที่4ี่ถึงหปีนะครับก็เป็นระยะที่สองนะครับเด็กในช่วงนี้จะสามารถรับประทานอาหารได้ใน,ในปริมาณที่มากขึ้นควรให้เด็กรับประทานอาหารที่ให้พลังงานอย่างเพียงพอและเพิ่มอาหารว่างเข้าไป1ถึงสองมือ้อแล้วก็บวกบวกหรือเพิ่มนมสดหรือนมถั่วเหลืองอีกวันละหนึ่งถึงสองแก้วนะครับ และไม่ควรให้เด็กดื่มน้ำน้ำหวานน้ำอัดลมช็อกโกแลตเพราะอาจจะทำให้เกิดฟันผุได้ใช่ไหมครับอ่าต่อไปต่อไปสำหรับอาหารสำหรับวัยเรียนเด็กชั้นประถมศึกษา7-12ปีนะครับเพราะว่าอาหารอาหารนะเป็นปัจจัยสำคัญมากสำหรับเด็กวัยเรียนนะครับเป็นวัยที่มีพัฒนาการของการเจริญเติบโตในทุกระบบเป็นวัยที่มีการเรียนรู้ และสั่งสมประสบการณ์มีโภชนาการที่ดีเพียงพอกับความต้องการของร่างกายในวนัยนี้จะช่วยให้ร่างกายเติบโตอย่างเต็มศักยภาพและสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเรามาดูในกรอบสีเขียวในกรอบสีเขียวเขาบอกว่าโดยกำหนดค่าพลังงานที่เด็กวัยเรียนควรได้รับแต่ละวัยประมาณ1,600กกิโลแคลอรี่นะครับ และรับประทานอาหารให้ครบสามื้อและหลากหลายในแต่ละหมวดหมู่ดื่มนมทุกวันจนติดเป็นนิสัยพร้อมทั้งเสริมอาหารว่างระหว่างมื้อด้วยอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวครูจะมาขยายความคำว่าไอ้หนึ่งพันหกร้อยกิโลแคลอรี่เนะี่ยมันคืออะไรคำว่ากิโลแคลอรี่เนะี่ยเป็นหน่วยของพลังงานที่มักจะอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารนอกจากนี้ยังมีหน่วยพลังงานอื่นเช่นจูลกิโลจูลเป็นต้นอันนนเราไม่ต้องไปรู้ลึกขนาดนั้นนะครับ ไอ้คำว่ากิโลแคลอรี่ก็คือพลังงานที่เราต้องรับและใช้ใไปในแต่ละวันที่เขากําหนดว่าคือเด็กวัยนี้ควรอย่างน้อยก็คือหนึ่งันหกรอยกิโลแคลอรี่เนี่ยคือต้องต้องได้รับนะครับเพราะว่าเด็กวันนี้เป็นวัยที่อยากรู้อยากลองถูกไหมอยากที่จะ,ะสั่งสมประสบการณ์ให้กับตัวเองฉะนั้นก็จะใช้พลังงานค่อนข้างสูงนะครับามาดูกรอบสีม่วงกรอบสีม่วงที่มีอาหารฟาสต์ฟู้ดเห็นไหมหรู้จักอาหารฟาสต์ฟู้ดไหมครับ มีแฮมเบอร์เกอร์มีเฟนฟายมีเยลลี่น้ำอัดลมไก่ทอดอมยิ้มอะไรเงี้ยนะครับนี่คืออาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสําหรับเด็กใบหนีนะครับเพราะว่านะ้อัดลมลูกอมขนมหวานเนี่ยเป็นอาหารขยะและอาหารรสจัดท,ทุกชนิดเพราะว่าไอคาว่าอาหารขยะคือกินได้นะครับแต่ว่ากินเข้าไปไม่มีประโยชน์นั่นเองเองนาะเกิดแต่โทษนะครับประมาณนั้น อ่าต่อไปเรามาดูช่วงวัยรุ่นนะครับช่วงวัยรุ่นเนี่ย13ปีถึง19ปีเนาะช่วงวัยรุ่น13ปีถึ19งป19ปีนะครับเป็นช่วงวัยที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับพอๆกับช่วงวัยทารกเลยถูกไหมทั้งด้านร่างกายจ,จิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาร่างกายจะเป็นต้องทานอาหารในครบห้าหมู่ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ วัยรุ่นสามารถเลือกรับประทานอาหารได้เหมาะสมกับวัยตนเองได้ก็จะทําให้สุขภาพแข็งแรงและสุขภาพจิตด,ดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาขยายความว่าทั้งนี้โกมานามัยก็บอกว่าให้แนะนะนําให้วัยรุ่นไทยอ่ะสิบสาถึงสิบเกปีควรได้รับปริมาณสารอาหารซึ่งมีโปรตีนต่อวันนะครับสิ 15, บถึงสิบห้าคาร์โบไฮเดรตสี่สิบห้าถึงหกสิบห้าแล้วก็ไขมัน ยี่สิบห้าถึงสาสิบห้านะครับเป็นนับเป็นร้อยละต่อวันของพลังงานทั้งหมดของเราเนาะโดยวัยรุ่นควรได้รับพลังงานในแต่ละวันประมาณสองพันกิโลแคลอรี่ก็คือมากกว่าช่วงไวัยป็ถมของเราใช่ไหมครับขึ้นมาอีกสี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโลแคลอรี่ใช่ไหมอ่าต่อไปอตัวอย่างของอาหารวัยรุ่นในหนึ่งวันมื้อเช้าก็ควรเป็นข้าวสวยสองรูพีไข่เจียวหนึ่งฟอง ผัดพิกถั่วผักยาวหมูสับหนึ่งถ้วยน้ำส้มคั้น1แก้วอาหารว่างมีอาหารว่างเข้ามาก็คือขนมปังทางเนย2แผ่นนมสด1แก้วโอ้โหไมารูในกินหรูนะฮะใช่ไหมครับมื้อกลางก็อาจจะเปลี่ยนจากข้าวเป็นเส้นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่หนึ่งถ้วยกล้วยบดชีสหนึ่งถ้วยประมาณนี้ส่วนมื้อเย็นก,ก็กลับมากินข้าวเหมือนเดิมก็คือเพิ่มข้าวไปเป็นสามสพีเลย อาจจะมียำวุ้นเส้นนะครับแกงจืดผักกาดขาวผักผักรวมส้มเขียวหวานมะละกอน,นะครับก่อนนอนนะครับช่วงวัยรุ่นก็ยังสําคัญเพราะว่ายังมีโอกาสที่จะโตต่อเนื่องถูกไหมนะครับโดยเฉพาะเด็กผู้ชายเพราะว่าเด็กผู้ชายเนี่ยจะจะเริ่มจเจริญเติบโต,ตเต็มที่ในช่วงวัยรุ่นนะครับก็ควรที่จะบริโภคนมต่อไปนะครับให้ได้อย่างน้อยวันละหนึ่งแก้วเนาะก่อนนอนนะครับ อันต่อไปมาดูวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่นี่คืออายุ20ปีขึ้นไปถึง59ปีก็ถ้าไล่ไทม์ไลน์การทํางานการเรียนหนังสือก็ตั้งแต่ระดับมาหาว,วิทยาลัยถูกไหมครับอ่าไปจนถึงวัาทำงานจนมีครอบครัวนั่นเองเนาะอ่ะวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่นี่เป็นวัยที่ร่างกายหยุดการเจริญเติบโตแล้วแต่ก็ยังมีการรักษาสมรัถสภาพทางกายการทํางานของร่างกายให้เป็นปกติอยู่ดังนั้นร่างกายผู้ใหญ่จึงต้องการสารอาหาร อย่างครบถ้วนเพื่อทำานุบำรุงอวัยวะและเนื้องเงยื่อต่างๆในร่างกายให้คงสภาพการทำงานที่มีประสิทธิภาพต่อไปในวัยผู้ใหญ่มีภาวะโภชนาการไม่ดีอาจส่งผลต่อร่างกายได้นะครับเอาเรามาดูกันว่าไอ้คำว่าภาวะโภชนาการคืออะไรภาวะโภชนาการก็คือในวัยผู้ใหญ่ร่างกายจะมีความต้องการสารอาหารที่เน้นการเสริมสร้างและซ่อมแซมเป็นหลัก ซึ่งต้องระวังในการเลือกรับประทานอาหารให้มากขึ้นเช่นการลดอาหารที่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลที่สูงเกินไปนะครับเลือกรับประทานผักผลไม้ที่มีส่วนในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระเพราะว่าอะไรครับสารอนุมูลอิสระนี่คือ,อง่ายคือทำ,ทำให้แก่ช้าลงนั่นเองเนาะนะครับประมาณน,นั้นอ่ะมาดูสารอาหารสรําหรับผู้ใหญ่กันผู้ใหญ่เขาจะมีละหลักที่ต้องกิน สามอย่างก็คือเสริมสร้างซ่อมแซมควบคุมการทําง,งานให้พลังงานอ่ะเสริมสร้างก่อนเสริมสร้างก็คือเนื้อสัตว์อ่ะกินเนื้อสัตว์ให้ได้วันละหนึ่งขีดหนึ่งขีดก็เท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนมควรได้รับวันละหนึ่งแก้วไข่ควรได้รับวันละหนึ่งฟองนะครับอาหารทะเลน,น,นานๆครั้งสัปดาห์ละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งนะครับถั่วเมล็ดแห้งต้มสุกครึ่งถ้วยตับหรือเครื่องในสัตว์สัปดาห์ละหนึ่งถึงสองครั้งเนาะ อ่ะต่อไปมาดูหมวดหมู่ของให้พลังงานให้พลังงานนี่ก็คือข้าวสุกไวบะหมีก่ก๋วยเตี๋ยวหรือขนมจีนสามจานน้ำตาลสองช้อนโต๊ะน้ำมันหมูน้ำมันพืชผักหรือมันเนาะเผือกดูมันโท่าทีเผือกรูมัน,ม,นมีผักลูมันต่อไปสารอาหารควบคุมการทำงานก็มีผักใบเขียวผัก,กอื่นนะครับผลบไม้ด้วยละประมาณนั้นนี่คือสารอาหารในแต่ละวัยของ วัยผู้ใหญ่อ่ะสุดท้ายวัยผู้สูงอายุอ่าวัยผู้สูงอายุคือ60ปีขึ้นไปวัยผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาพความเสื่อมของร่างกายการรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการจึงเป็นสิ่งจําเป็นที่ช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความต้านทานโรคสูงและช่วยให้เซลล์ต่างๆเปลี่ยนแปลงและเสื่อมสลายช้าลงได้นะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็มจัดหวานจัดและเผ็ดจัดรวมถึงอาหารประเภทกระทิในปริมาณมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ, <c oughs> นะรบประมาณนี้อ่าจบแล้วนะครับจบแล้วสําหรับการเรียนสุขศึกษาในสัปดาห์ที่2ของเรียนชั้นม3นะครับเดี๋ยวคุณครูทิ้งใบงานไปให้ท้ายวิดีโอนะครับก็ให้นักเรียน ถำเหมือนสัญญาแรกเลยนะครับอ่ะมันก็ใครมีสมุดใครเอาสมุดกลับบ้านก็บันทึกลงสมุดได้เลยนะครับในกรณีที่คนที่ไม่มีสมุดนะครับมีแต่กระดาษนะครับก็อ่าทลงกระดาษ A4 ก็ได้ไม่ก,ไมก็ไม่ก็กระดาษรายงานนะครับอ่าสัปดาห์นี้จะเป็นรายงานที่2ไปรายงานที่5.2การกําหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยนักเรียนมาดูก่อนทําความเข้าใจนะครับนักเรียนจะได้เข้าใจวิธีการทำเนะาะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม เลือกกำหนดรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยหนึ่งวัยรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัย,วย,ย,อ,าาอ,วยอ่ะในคําชี้แจงคือว่าเป็นงานกลุ่มถูกไหมแต่อันนี้รูให้นักเรียนทำเป็นงานเดี่ยวแล้วกันเนาะก็ให้นักเรียนเลือกมานะครับในจากสไลด์หรือจากหนังสือเรียนได้เลยน,นะครับว่านักเรียนจะเอาเอ,อ่อรายการอาหารที่เหมาะสมกับวัยใดครับก็มีตั้งแต่วัยทารกวัยก่อนเรียนใช่ไหมไวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยผู้สูงอายุนักเรียนเลือกมาสักหนึ่งวัยนะครับแล้วก็มัน แล้วก็มาบันทึกมื้ออาหารในการอาหารนะครับอย่างเช่นอ่าครูยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างให้ฟังเนาะอย่างเช่นวัยทารกอ่ะวัยทารกอ่ะอย่างเช่นวัยทารกครูเลือกครูเลือกช่วง2ปีของวัยทารกใช่ไหมครับอ่ะอาจจะมื้อเช้ากินอะไรบ้างกลางวันกินอะไรบ้างมื้อยิงยินอะไรบ้างนะครับอ่าประมาณนี้เนาะอ่ะก็จบลงแล้วสําหรับวิชาสุข,ขศารกษาในสัปดาห์ที่2 นะครับอ่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับในบทที่ลกคู่ลกคู่นะ,ะนะอ่าสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ในหน่วยที่6นะครับโกรกและการป้องกันนักเรียนสามารถที่จะอา่าเรียนรู้เตรียมความพร้อมก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องโรคและการป้องกันกันอ่าส,สัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ